ชื่อเขียนเขียนจริน
ผู้ขายเขียนให้บ่คะ
รองผอ.เก่านะ ทุกวันนี้ก็ไปสวดมนต์ที่
เอาไปใส่ นี่ไงให้พี่เขาถ่ายให้จริง
เดี๋ยวส่งให้ครับผมตักเลยครับผมตักบาตรเลย
ไม่ใส่ วันนี้นี่ผู้ใส่ตอน ไปเลย
ให้ทุกท่านถ่ายให้ก็ได้มีกล้องที่จะได้มั่นใจ
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ได้
อย่าเลยเดี๋ยวบาปกรรม
ฟังดี
เชิญนั่งที่โซฟาเลยครับ
วันนี้เป็นวัน อังคารที่ 9 เดือนธันวาคม 2567 คุณโยมเขมจรินทร์รองผอ.จาก พยาบาลว่าโรงพยาบาลอุบลราชธานีได้มาทำบุญตักบาตรที่คุณโยมเขมจรินทร์สภาสกาวเดือนได้มาทำบุญตักบาตรกับสาวก็ขอบารมีคุณพ่อพระเจ้าหลวงแปลงจงปกปักรักษาคุณโยมเขมจรินทร์สกาวเดือนพร้อมลูกสาวพร้อมครอบครัวตระกูลสกาวเดือนทุกท่าน ขอมีพลานามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพลานามัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวรรณะสุขะพละทุกทิพาราตรีการทุกเมื่อทุกท่านเทอญสาธุสาธุ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะมีวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนโตสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุ
จันโตสัมภ
ภ โรโค
วินาศ
วิ สตุมาเตหวัตวัน
วันตราย
โยสุขี
สุขีมที
ที คายุ
โก
ภวะภิวาทนาสี
เวียสัน
สเนียจังวุฒ
ทา
ปัจจายโนจัตตารโอธรรม
ปจ ตา มา
วาทรันติอายุวันโน
โนสุขัง
ภาลัง
ภาลังสาธุสาธุ